สวัสดีครับวันนี้พบกับแบงค์พาเพลินเลยนะครับผมวันนี้แบงค์ก็มีนัดส่งมอบรถนะครับเจ้าตัว Ranger สี่ประตูนะครับวันนี้แบงค์จะพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้จะเป็น Ranger กระบะสี่ประตูนะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมวันนี้ก็ แบงค์จะพามาดูนะครับว่าตัวนี้แต่งอะไรบ้าง คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับเทอร์โบนะครับผมจับคู่กับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับผม ก็สามารถสั่งสตาร์ทผ่านแอปเหมือนรุ่นตัวท็อปได้เลยนะครับผม จับคู่กับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะพามาดูก่อนเลยนะครับด้านหน้านะครับผม ใส่สกู๊ปนะครับรูปม้านะครับตัวนี้เสริมหล่อไปอีกเพราะรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเน้นแบบออฟโรดนะครับ แล้วก็ตัวอักษรอะคริลิกนะครับ Ranger นะครับด้านหน้านะครับติดอันนี้ลูกค้าก็อยากได้ครับติดเพิ่มนะครับผมกระจังหน้าครับเป็นตัวเหมือนกับเจ้าตัวอ่า Raptor นะครับที่เป็นตัวอักษร F O R D นะครับผม มาด้านกันชนนะครับกันชนหน้านะครับกันชนเหล็กนะครับผมตัวนี้ลูกค้าใส่ของ Outlander นะครับผมแล้วก็ยังมีนะครับแผ่นกันกระแทกนะครับผมส่วนใหญ่รถออฟโรดนะครับที่จะไปขึ้นเขาตามเขาพวกนี้จะเจอพวกแง่งหินตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถออฟโรดต้องมีทุกคันนะครับเพราะเวลาเราเจอร่องหินนะครับเป็นแง่งหินพวกนี้รถอันนี้เหล็กตัวนี้นะครับจะพาเราแบบไปได้เลยไม่งั้นมันติดแรง ติดแง่งหินแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ลูกค้าแบงค์ติดให้ลูกค้าเพิ่มนะครับก็เป็นครอบไฟหน้าตัวนี้จะสร้างมิติข้างหน้าให้ดูแบบเท่ขึ้นเลยครับ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มใหม่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้สีแดงให้ตัดกับตัวรถสีดำแล้วก็สติกเกอร์รอบคันจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับผมส่วนตัวล้อนะครับผมล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรัดด้วยยาง เอ็ม ที นะครับขนาดขนาด สามสิบสาม นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ลูกค้ายังยก เพิ่มหน้าสองนิ้วหลังสองนิ้วด้วยนะครับผม มาด้านข้างกันบ้างนะครับส่วนสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนสีแบบไหนหรือว่าลูกค้ายังไม่มีแบบในใจก็สามารถให้แบงค์นะครับออกแบบ เป็นรูปจะเป็นรูปม้าจะเป็นรูปแรดหรือว่าจะเป็นรูปแบบสติกเกอร์คำว่า Ford อะไรอย่างนี้ออกแบบให้ได้หมดเลยนะครับผม บันไดข้างนะครับลูกค้าใส่เป็นของบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับเป็นบันไดบันไดข้างเหล็กนะครับผม แล้วก็ยังมีราวหลังคาตัวนี้รุ่นนี้ปกติจะไม่มีราวหลังคาเพราะรถออฟโรดก็จริงๆก็ใส่ราวหลังคาเข้าไปมันก็จะดูสวยขึ้นครับเป็นมิติของตัวรถด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีซุ้มล้อเหมือนกันแล้วก็มีอ่า แผ่นเขาเรียกว่าแผ่นกันรอยตัวฝาถังน้ำมัน roll bar นะครับตัวนี้ลูกค้าก็ใส่เป็นของ Outlander แล้วก็มีไฟที่ส่องสว่างด้านหลังด้วยนะครับเวลาเราไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยอยากให้ด้านหลังสว่างเราสามารถเปิดจาก ตัวรถได้เลย ไฟท้ายนะครับ Signature ครับผมตัวนี้ไฟท้ายลูกค้าอยากได้เป็นแบบ top top หน่อยแบงก์ก็จัดไฟท้ายของรุ่นตัวท็อปของ Ford เราให้เลยนะครับผม แผ่นปิดฝาท้ายนะครับ FORD ให้ match กับด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ติดอ่าอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านหน้าและก็ด้านท้ายที่เป็นสีแดงครับผม บันไดอ่ากันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เหมือนกันมีหูลากให้ สอง จุดนะครับ มีไฟให้ด้วย ครับผม ส่วนเรื่องราคาตัวรถนะครับ เจ้าตัว Ranger เอ็กซ์ เอส สี่ ประตูตัวนี้นะครับ ราคาเต็มนะครับผมอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ผมแบงค์ต้องบอกก่อนว่าเรามีหลายโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือก ไม่ว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าอยากจะลดราคาตัวรถไปเลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคาตัวรถก็จะเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าราคาตัวรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงขนาดนี้ ราคาแค่ เจ็ดแสน กว่าบาท เป็นราคาที่ดีมากนะครับผม หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยแบงก์ก็จัดให้ได้นะครับ แบงก์ขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ลูกค้าที่สนใจจะโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้แบงก์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ